เอาพอไหมเลย
สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจัน
น้องจันหยังน้องจันสายกิน
สบายดี
ดี
เป็นหยัง
มื้อนี้น้องจันสิพามาเฮ็ดหยัง เต้นโกโกวาบ่ เคาะเอาเคาะ
มาเยอะหนึ่ง
โอ้ย สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องนัดอยู่ในช่องน้องลูกจันเนาะเขาอยู่บ่เลย มื้อนี้ก็คือเฮาสิ มาเอาหม้อแดงเนาะไปกินซุ่ม ส่งร้านเมื่อวานพี่น้อง เมื่อแล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว
ยังบ่เป็นคนบ้านนอกเข้าเมืองบ่ได้
เออ
เอาของ
ชี อาชี สิบ่แม่นในไส
บ่ทันเลิกเด้อ
รถไปอาชี แม่นอาชีไปไสล่ะบัดนี้ มีเบอร์บ่
รถพุโต้
บ่
ปกติใต้นะ
รถพุโต้
โอ้ ต่อใหม่บ่ใหม่
รถอาชีอันนี้ บ่มีเบอร์เนาะ โทรใส่ สิเอาแนวใดล่ะบ่ เขาทางหลังได้อยู่บ่ ทางหลังเขาล็อกอันนั้นเด้เนาะ เออ เขาล็อก ปีนก็บ่ได้อีกนี่ นี่หม้อแดง เฮ็ดแนวใดสิเอาได้บัดนี้ อยู่ใน เล่นเกมบ่จัก เข้าห้องบ่ได้ เคาะเบิ่งอยู่จัน จักอันนั้นรถปูปะหน้าบ่จักเนาะ อาชี อาชี ชี อาชีเอ้ย บ่ได้กินแล้วบัดนี้ เอาลงต่ำๆ
เออ ลงต่ำๆ โอ้โห ลงต่ำๆ
อ่ะครับ
ผม เออ
เออ ไปเอาหม้อแดงวันนี้ อุ้ยตาย
มา เขาได้
ไปเอา
ออกบ่ได้
โอ้ เนี่ยนี่ เอาแตะล่นก็ดี เอา
ใส่ทรายมัน
เออ
เอามา จะเอามาก่อนมา เอาทรายมานำ
โห แนวนี้บ่ไปหาเลาะหาสิก็ดีแท้
มันสิว่าเฮาลาก พามานำเด้อ
ฟ้าแดงๆ นะ เอามา โอ้โห ลองคิดเดี๋ยวให้เอามาเว้ย เอามา ไปเอาเมือบัดนี้ไป ไป
อ๋อ เตี้ยเลย
แล้ว เลยเมื่อ
ผมคือเก่ามัน เออคอย คนเคยทำเขาก่อนแต่
กันไปอยู่นี่ให้กะกะอยู่นะ
บักดีก็จะเอา
ได้แล้วพี่น้อง หมดแล้ว
แม่เก็บไปแล้ว
นี่พี่น้อง
เรียบร้อยข้ามจะได้หมอ
สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะคำแซงมันหน้าที่เก่าพี่น้อง
เอาไปแล้วนิดหน่อย
อยากแล้ว
เกือบออกแต่ห้องมาได้เนาะเกือบโมนี่ป้าเดี๋ยว
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกันกับ
เอาดึงอันนั้นดึงประตูออกไปรอดเขาไหม
สาวนางแม่น้องจันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็ น้องรัดเฮ็ด
เฮ้ย
สุกี้ให้กินเนาะพี่น้อง
อีหยังเลยจ้ะ
ล่างคือเราล่างห่าน ล่างก่อนสิมือ
ตอนมากระดาษตอนชิ้นกระดาษ
เมื่อเฮาก็ล่างไว้พี่น้อง
อุ้ยแม่ยุ่งบ้าน
เออ
โตอ่ะ
น่าเอาเลยละบอกอะไร
นี่ เอ้ย
ตู้
จักเอง
ว่าสีปลาคล้ายตู้พี่น้องเอาเมื่อบ่ได้มันค่าบากมันนี่เนาะบ่ได้สนใจร้านหาพี่น้อง บ่ได้อยู่ไกลเนาะบ่ได้อยากซื้ออหยังนะ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยร้านหา ประกาศขาย
มื้อเนาะครับพี่น้องมื้อเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เลี้ยงกันฉลองกันหน่อยหนึงเนาะ
เฮ้อ
มื้ออื่น
จะสิเมื่อก็ไปมื้ออื่นก็สิเมื่อมื้อเฮ้อ
นี่แหละ
สาธุจัน
มีกุ้งหมึก
สั่งอันนี้
ตีนแล้วก็หมูอิหยังเขินหมูยอ
ไก่ ยอ
ถ้าน้ำมันเดือดพี่น้อง
เอาลงเลย
ใส่ผักจ้ะ บอกหรือว่ารุ่นนี้บ่มีผัก <laughs> มื้อนี้ก็มีสาวอีมาพี่น้อง
ลงทางมากแล้ว
ลงทางมาใส่นี่เฮ้อ
มาเป็นเท่าไรเถื่อ
มาแบบ มาอิหยังเกินนะ
บ่จื้อได้นะ
มาล้างห้าน มาล้างห้านเนาะ
เวลาผ่านซอย
<laughs> บ่แม่นว่าล้างห้านใหม่เด้ล้างห้านสิมื้อ นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็น อาหารบก ในทะเลเนาะ
ไก่อยู่ทะเลพี่น้อง
ไก่ทะเลเด้เดี๋ยวบ่เคยเห็น
ไก่เตาะ ลูกศิษย์ก็อยู่ทะเล
มา
อารมณ์คัก
กันสิกินหยังกัน
ได้หอนแล้ว
ฮะ
มีแต่ขั้นยุ่งครบ
คนก็
มายังเลย
สนใจก่อน
ภาษาแท้
หลาย
บ่เจะสิกินหยังเลย
กินยังลูกจะสิกิน
เอาตีนโต๊ะ
เจะจะตีนบ่ กินบ่ตีน
อาจารย์มากไปนี่
กินกุ้ง
กุ้งกับตีน
กินกุ้งก็ว่านี่มันเน่าเลย เน่าไว้ มาพี่น้อง
แม่มากินกับน้องลูกจันเด้
นี่
อบ่าวเบิ่ง
มื้อนี้หลานออกเมื่อก่อนเนาะนี่แหละหลานมันสิออกเมื่อก่อนส่วนเฮา
มาเด้อซุกี้เด้อ
เมื่อมื้ออื่นหลานเมื่อมื้อนี้เนาะ
ทางนี้กินแล้วพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บแล้วจะกินแต่ตอน ทางนี้สิเมื่อแล้วทางนั้นบ่ทันได้กิน ไม่ใช่ก็จะโดนมึงเหรอ รถบ่มีตาย เอาไปส่งหั่นเด้อ เอาถาสิไป
เขาเอาอันนั้นเด้อไม่ใช่เหรอ
ทางนี้สิเมื่อแล้ว
ไปเที่ยงในรถทัวร์นะ
อาแบะคือบ่มากินก่อน คือบ่มากินก่อนจะคำสองคำ ถือน้ำนี่ติ
เอาน้ำไม่ลดก็มีนะ
บ่แล้วเอาน้ำตัวเองค่ะ นั่นสปอนเซอร์กับน้ำดื่มไปล้างคอแบบ ยามนอนหั่น บ่เอา
เข้าใจให้ได้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มีน้ำมันอยู่บ่เลย
นี่
นี่ก็ต้องมาแล้ว
เออนี่ก็เติมน้ำทาง
มีตาอยู่บ่
มี
มีตา
มี ว่านี่เลย
บ่เคยขี่รถคันนี้
รถไฟตัวนี้รถเด็
ตอนนี้รถอายัน
บอก
รถป่วยนะครับไป บ่ได้ขี่รถใหญ่แต่เดี๋ยวนี้
เป็นไง
น้ำมันแพง
เออกูก็ว่า น้ำมันแพงเลยฮะรถแจ๊กก็ยังแพงถ้ารถไฟฟ้าก็ไปบ่ไกลนะ บ่ได้กินซ้ำพี่น้อง
มันก็สิไปบ่
ฮะบ่
เจ้าเลย ขี่เขาก็บ่ได้
เอาอยู่บ่โทรศัพท์โทรศัพท์ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ เติมเลยมึงเติมเท่าไหร่
พี่พัด
โอ้เติมอีกซะมันเติม10,000
หอดอยู่ดอก
เอ๊ะ4,000สิฮอดใช้ซ้ำนี้น้ำมันฮะ
ห้องดีๆเด้อแม่เอ้ยห้องไหนมันโคมเด้อไปลาลง
อันนี้ เฮ็ดหยังอันนี้
อยากไป เอา
ไปเนี่ยได้มันเลิกมันลือ
บ่ได้กินค่ะ
ไป ต่อ เออ เจ้าหันไปเลยเมื่อ ขอเสียงเบ็ด ต่อพี่น้อง เปิดหม้อ เอาไหมล่ะ
กินก่อนแม่
เอาไหมเอาได้ไหมกินไหม
อืม
<laughs> เสียอีว่าลูกแก่นเบิ่งบ่มีแต่ลูกแก่นกินผู้เดียวพุ่นนะ
บ้านกูก็อยู่แถวนั่นแหละ
มันกับมันใหญ่ นะ
แถวคิวรถ กินกูเบิดแถว
เอามาคุย
ให้เช้ากินแน่เจ้ากินหลายแล้ว
เบิ่งบางเช้าให้ผู้ดันหนวด
อืม
อ่ะอีหล่าเอาหนวดใหญ่
อืม อีหลานอีหลาใหญ่ได้เอาหนวดหน่อย
เจ้าใหญ่บ่ คือร้านจังใหญ่ไว้
อืม เบิ่งนี่กินกุ้ง ฟองเก่งเพลงกินเลยตี้พักมันจะมีวิตามิน กินแต่ตอนเป็นไม่ท้อง เห็นบ่
เดี๋ยวบ่าวที่แหละ
ยังบ่ทันอิ่มบ่จ้ะเนี่ย จะยังทันอิ่มบ่ ดา
แจกเลย
แสบอยู่เลย
ตั้งแต่คนว่าทันมาพุ่นน่ะ
โว้
เอ้ย
กินไหวต่อไป
เรื่อยๆ
เป็น
สิบริจะบริกิน
กุลสตรีต้อง เฮ็ดแบบนิ่งๆงามๆอะไรอย่างเงี้ย จังแม่เนี่ย
อ่ะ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 บ่อายบ่เนี่ยอ่ะ เห็นได้ไรนี่
สบายดีพี่น้องตอนถ่ายเนาะ
ก็ไป
มาแต่ส่งร้านพี่น้อง ให้ร้านเมื่อก่อนเนาะ
ฝากต้องนะเด้อ
ทางช่องของ
จะเอี่ยมแล้วตะวะ
ฝากโต
ปักจุจะเอี่ยมแล้วตะวะนี่
งั้น
อ่ะ
ยังก็บ้างก่อน เบื่อใส่กล่องอีกแล้วบ่อายบ่บ่อายพี่น้องในกล่องบ่
YFC บ่อื้อถอดน้องจันเด้อตะขี้เดียด จับจะไปข้างปะเนี่ยน่ะ
ต้องมาบ้าต้องมาบ้าจะทีเดียว
เห็นได้ไรนี่ลูกจัน ลูกจันสิปิดคลิปแล้วนี่เห็นได้ไร
ว่าแม่แหละล่าปิดคลิปล่านั่นได้
สบายดีพี่น้องวันนี้น้องจันก็จะได้ปิดคลิปก่อนเด้
อ้าวอ้าวอ้าว
อ
บ่ได้แหละ
ไม่สั่งอัน
สบายดีพี่น้องมีนี่น้องเจ๊ได้ปิดคลิปเลยเด้อ
ฝากหยัง
ฝากที่เรา
ฝากโซ่ฝากช่อง
นะ คนไหนก็ใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากดี เป็นกำลังใจให้ลูกจันกับแม่แน่
เป็นกำลังใจให้ลูกจันกับแม่แน่
อืม มาวันนี้ก็สิได้กล่าวคำว่า
มาวันนี้ก็จะได้กล่าวคำว่า
ฮะ
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ อ
บ๊ายบายแน่มึงกล่องพี่ติ